สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มีรถตักนะครับ ดับเบิลยู เอ สี่ เจ็ดศูนย์ รุ่น เจ็ด นะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้ใหม่มากๆนะครับ ล้ำไปเลยครับตอนนี้ ถ้าเทียบกับในไทยนะครับ ขนาดตักก็ประมาณ สี่ คิวครึ่งนะครับ มีกล้องหลัง ขนาดยาง ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์รีมาร์กก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวดู อีกฝั่งนะครับ เครื่องยนต์ KOMATSU หกสูบนะครับ คอมมอนเร็ว นี่สีเดิมๆแท้ๆเลยครับ ใต้บังโคลนนี่ยังไม่ ไม่เป็นสนิมเลยวันนี้ สวยมากนะครับ มาดูของจริงก่อนได้นะคันนี้ รถปี สองพันสิบห้า นะครับ ผลิตในญี่ปุ่นครับ พัดลมก็ใช้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ภายในก็จะปรับเปลี่ยนจากรุ่นหกรุ่นเจ็ดนะครับ เอ้ย รุ่นหกรุ่นห้านะครับ มี กล้องหลังนะครับติดมาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นจอสีนะครับแล้วก็มีกล้องหลังสำหรับรุ่นเจ็ดนะครับ สำหรับใครที่หารถใหญ่ๆคุณภาพดีๆนะครับราคาไม่แพงครับรุ่นนี้ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ เบอร์ข้างล่างนะครับ ทางเฟซทางไลน์ได้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ